สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ผมออกซิเจนหรือว่า O2 นะครับกับรายการจัดอันดับจัดอันดับวันนี้นะครับเรามี สิบ อันดับเมืองที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุดในปี สองพันสิบหก มาแนะนำให้คุณผู้ชมดูกันครับผม โดยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น นะครับได้เปิดเผยการจัดอันดับ สิบ เมืองที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุดในปี สองพันสิบหก จากการสำรวจและการจัดอันดับโดยบริษัทมาสเตอร์การ์ดจะมีเมืองไหนติดอันดับกันบ้าง ไปชมกันเลยครับผม อันดับที่สิบ สำหรับอันดับ สิบ นะฮะก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากประเทศไทยเรานี่เองนะก็คือกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ด้วยการที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชวังทอกซู วัดโชเกซา อนุสรณ์สถานแห่งสงครามเกาหลี รวมไปถึงหอคอยเอนโซ และจุดไฮไลท์ของหอคอยเอนโซนะครับก็คือการคล้องกุญแจคู่รักหรือว่าในชื่อหนึ่งว่า Love Key Ceremony บนโซลทาวเวอร์โดยที่พวกเขานะครับจะเขียนข้อความที่มีชื่อของคู่รักไว้บนแม่กุญแจ และก็จะนำแม่กุญแจนี้ไปคล้องกับรั้วเหล็ก ส่วนลูกกุญแจเขาก็จะทิ้งไป เพราะด้วยความเชื่อที่ว่าหากคู่รักคู่ใดนะครับได้มาคล้องกุญแจที่หอคอยเอนโซเนี่ยก็จะได้ครองรักกับคู่รักแบบยืนยาวไม่พรากจากกันตลอดกาลไปเลย จึงทำให้กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับมีนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบหก สูงถึงประมาณ สิบล้านสองแสนคนเลยทีเดียว อันดับที่เก้า ครับสำหรับเมืองนี้นะฮะก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากประเทศไทยเราอีกแล้วนะฮะนั่นก็คือ เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ผมเชื่อว่านะฮะประเทศนี้เป็นประเทศในฝันของใครหลายๆคนนะครับก็คนคนนั้นก็รวมไปถึงผมด้วยนะฮะอ่าเพราะว่าผมชอบดูหนังจากญี่ปุ่นนะฮะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับก็สอนให้รู้จักอะไรมากมายนะครับสำหรับการต่อเดี๋ยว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 รูปปกนี่ไม่ใช่ละ นะครับเรื่องที่อยากดูก็เป็นเรื่องนี้นะฮะอ่าเรื่องเรื่องเรื่องเมื่อกี้นะผมไม่ยุ่งเกี่ยวนะฮะแน่นอนครับก็เป็นเรื่องนี้ต่างหากนะก็คือ Crows Zero นะฮะ ก็หนังเรื่องนี้ฮะสอนให้รู้จักอ่าอะไรมากมายนะไม่ว่าจะเป็นอ่าการต่อสู้นะฮะ ความรักความสามัคคีแล้วก็อะไรอีกมากมายเลยก็ไปหาดูกันได้นะครับสำหรับเรื่องนี้ครับ Crows Zero หรือว่าเขาเรียกผมว่าอีกานะครับมากลับเข้าสู่เรื่องของเราดีกว่าเนาะนอกเรื่องมาเยอะแล้วนะฮะเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลเมจิฮาราจูกุ รุปปุงงิ โตเกียวทาวเวอร์ สวนอูเอโนะ และโอไดบะและด้วยการที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแบบนี้นะครับจึงทำให้เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับมีนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบหก สูงถึงประมาณ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนคนเลยทีเดียว อันดับที่แปด สำหรับอันดับที่ แปด นี้นะครับก็คือเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกี สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเมืองอิสตันบูลนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยว่านะครับผมไม่ค่อยจะรู้จักสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเท่าที่ค้นหาจากพี่กูก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ สถานที่ด้วยกันนะครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นฮายาโซฟีอา พระราชวังโทพาคาปี มัสยิดสุลต่านอาเมดและมัสยิดชิวเลมานีเย แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีก็ยังมีนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบหก สูงถึง สิบเอ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียว อันดับที่เจ็ด อันดับที่เจ็ดนี้นะครับนั่นก็คือเมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เรียกได้ว่าไม่ได้ใกล้และก็ไม่ได้ไกลจากประเทศไทยมากสักเท่าไหร่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าขับรถไปนี่ก็ถึงเลยนะฮะน่าจะนะ สำหรับเมืองกัวลาลัมเปอร์นะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้เลือกอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ตึกเปโตรนัสทาวเวอร์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เค แอล ซี ซี จัตุรัสเมอร์ดิกา และบูกิตบินตัง แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายสถานที่เลยนะครับที่น่าสนใจจึงทำให้เมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียมีนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบหก สูงถึงประมาณ สิบสองล้านสองหมื่น คน อันดับที่หก สำหรับอันดับที่หกนี้นะครับก็เป็นเมืองที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากประเทศเราอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเมืองสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์ ถึงจะเป็นเพียงประเทศเล็กๆนะครับแต่ก็ยังติดอันดับหกถือว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมี เมอร์ไลออนนะฮะที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของคณะกรรมการการท่องเที่ยวของสิงคโปร์ด้วย จึงทำให้เมืองสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์มีนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบหก สูงถึง สิบสองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียว อันดับที่ห้า อันดับที่ห้านี้นะครับก็คือนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับทั้ง ตึก Empire State Times Square เกาะ Liberty แล้วก็ยังมีจุดเด่นหรือว่าสัญลักษณ์สำคัญของเมืองนั่นก็คืออนุสาวรีย์เทวีเสรีภาพนะครับซึ่งเป็นของขวัญจากชาวฝรั่งเศสนะครับที่ได้มอบให้แก่ชาวอเมริกาในวันอเมริกาเฉลิมฉลองวันครบรอบหนึ่งร้อยปี จึงทำให้นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกามีนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบหก สูงถึง ประมาณ สิบสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียว อันดับที่สี่ สำหรับอันดับที่สี่นี้นะครับก็คือเมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สำหรับดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายนะครับโอ้โหผมเห็นภาพแล้วแบบ อยากจะไปนะครับรู้สึกว่ามันสวยจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอคอยคอลิฟะ บุญอันอาหรับ หมู่เกาะต้นปาล์ม น้ำพุแห่งดูไบ The World หรือหมู่เกาะโลก คยันทาวเวอร์ และด้วยความที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายนะครับ จึงทำให้ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบหก สูงถึงประมาณ สิบห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น คน อันดับที่สาม สำหรับอันดับที่สามนี้นะครับก็คือเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส แน่นอนเลยครับว่าเมื่อได้ยินคำว่าปารีสนะครับก็จะนึกถึงหอไอเฟลอย่างแน่นอนครับผม แต่เมืองปารีสไม่ได้มีหอไอเฟลเพียงอย่างเดียว และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย จึงทำให้เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสมีนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบหก สูงถึงประมาณ สิบแปดล้านสามหมื่น คน อันดับที่สอง อันดับที่สองนี้นะครับก็คือกรุงลอนดอน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ พูดว่าลอนดอน ลอนดอน พอดีว่าผมนึกถึงโฆษณา โฆษณาตัวหนึ่งครับ
อะไรนะคะ ลอนดอนค่ะ เอ่อชัดๆสิคะ ลอนดอน จะเอายังไง
คือตอนเด็กนะครับผมเป็นคนชอบดูทีวีแล้วแบบชอบดูโฆษณานะฮะ แล้วไปเจอโฆษณาตัวนี้ตอนเด็กผมชอบมากเลย แล้วมันมันติดนะฮะ ก็เลยลอนดอนมาตลอดเลย ไม่ไม่ได้พูดว่าลอนดอนนะฮะ โอเคครับผมสำหรับอันดับที่สองนี้นะครับก็คือกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับผม สำหรับกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนี้นะครับ มีนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบหก สูงถึงประมาณ สิบเก้าล้านแปดแสนแปดหมื่น คน อันดับที่หนึ่ง ครับผม แล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายกันจนได้นะครับสำหรับอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งนี้นะครับผมขอบอกก่อนเลยว่านะครับ อันดับนี้นะครับเป็นเมืองที่มีความอบอุ่นนะครับน่าอยู่มากนะครับ แล้วก็ยังจะมีผู้นำที่น่ารักอีกด้วยนะครับผม
ผมถามผมได้อะไรเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลย เป็นใหญ่เป็นโตอยากเป็นนะอยากใหญ่อะไม่ได้อยากเลย พี่ก็รู้
เราจะทำตามสัญญา ขอ
ครับผม <laughs> ก็เอาพอสมควรเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะโอ๊ยกูจะปิวอ่ะ โอเคครับผม ก็แน่นอนครับสำหรับอันดับที่หนึ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากจะเป็นกรุงเทพมหานครประเทศไทยนั่นเอง โอ้โห จงภูมิใจเลยครับที่ได้เกิดเป็นคนไทยนะครับผม ที่ประเทศไทยได้ติดอันดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมมากมายนะครับ จึงทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งจากการจัดอันดับเมืองที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุดในปี สองพันสิบหก โดยบริษัทมาสเตอร์การ์ดนั่นเองครับผม และมีนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบหก สูงถึงประมาณ ยี่สิบสี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น คน พวกเราโชคดีนะครับที่ได้เกิดเป็นคนไทยนะฮะ ก็เรามีวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับ หลายๆท่านที่กำลังคิดจะหาสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ หรือว่าอยากจะหาที่เที่ยวนะครับ ก็ลองหันมาเที่ยวในไทยกันดูก่อนนะครับ ก็มีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะฮะ ก็เที่ยวให้ให้ครบไปเลยนะฮะ หรือว่าใคร เที่ยวครบแล้วอยากจะไปประเทศอื่น อันนี้ก็ไม่ว่าเหมือนกันนะฮะ ก็อยากจะให้สนับสนุนคนในชาติกันก่อนนะครับผม เอาละครับก็สนุกและได้สาระกันไปพอสมควรแล้วนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มีจุดประสงค์หรือว่าอะไรร้ายกับใครนะครับ แล้วก็ผมนะครับอาจจะมีการพูดติดๆขัดๆบ้าง อาจจะพูดผิดหรือว่าอ่านผิดอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมแล้วก็เอาไปให้ลุงป้านะอาญาติพี่น้องดูทุกคนเลยนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ Channel เรานะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อผมเนี่ยฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ